สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้อยหน่าจะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงบนโลกโซเชียลนะคะ วัยรุ่นสมัยนี้ติดโซเชียลมีเดียที่ชอบทำตัวเป็นจุดสนใจในสื่อออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่น พฤติกรรมเสี่ยงที่หนึ่ง เช็คอินบอกสถานที่ และพฤติกรรมเสี่ยงที่สอง โพสต์ข้อมูลการเงินหรือเลขที่บัญชี ระวังกันด้วยนะคะ ทุกวันนี้โจรมีทุกรูปแบบเลยค่ะ พฤติกรรมเสี่ยงที่สาม ให้ข้อมูลส่วนตัวกับเว็บไซต์ ผู้ไม่หวังดีสามารถขโมยข้อมูลเพื่อไปขายหรือกลั่นแกล้งก็ได้นะคะ พฤติกรรมเสี่ยงที่สี่ โพสต์ให้ร้ายใส่ร้ายให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายและอับอาย สามารถแจ้งความเอาผิดฐานผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ พฤติกรรมเสี่ยงที่ห้า ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอก่อนได้รับอนุญาต เดี๋ยวนี้มีกฎหมายใหม่แล้วนะคะ ระมัดระวังตัวกันด้วย วิธีป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงบนโลกโซเชียล หนึ่ง ไม่เช็คอินทันทีเมื่อถึงสถานที่ สอง ไม่โพสต์ข้อมูลการเงินหรือเลขที่บัญชี สาม ใช้รหัสผ่านทุกเว็บไซต์ สี่ ไม่โพสต์ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย ห้า เบลอหน้าทุกครั้งเมื่อถ่ายติดบุคคลอื่น เพื่อความเป็นส่วนตัวค่ะ ยังมีพฤติกรรมเสี่ยงอีกมากมายบนโลกโซเชียล ระมัดระวังกันด้วยนะคะ และเราจะปลอดภัยจากอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ รอติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารสาระความรู้ วันนี้ครูน้อยหน่าขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย